มั่งอะไรมั่งเลยใส่อย่างเดียวเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนั่นไงโอ้ยนั่น เป็นไง นี่ผมเห็นอ้าวรอยขี้มันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไงท่านผู้ชมดูดิ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยนั่นไงโอ้ยท่านผู้ชมอะไรเงี้ย โดนไหม เฮ้ยนู่นไงท่านผู้ชมโอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดี FC ตอนช่วงประมาณ5 โมงหน่อยๆครับผมวันนี้ <laughs> ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาทุ่งนาผมเนี่ยนี่ ทุ่งนาฟางผมก็ทุ่งนาเขียวนะ ก็อันนี้ฮะก็ไงเริ่มมีการเกี่ยวข้าวมาครับผมหนูก็เริ่มมานะน้ำในนาก็ยังมีนะผมแต่หนูเนี่ยเริ่มมีมาแล้วก็เลยเดินมาดูเนี่ยฮะเดินมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มาเจอนี่ครับผมเนี่ย มีรอยกัดหญ้าเข้าไปในรูนะผมว่าน่าจะใช่เนี่ยแล้วก็มีรอยเขี่ยรอยคุ้ยดินออกมาผมว่าน่าจะมีตัวอยู่แถวนี้ละนี่เลยฮะก็เลยจัดไว้นี่เลยหนึ่งหลังครับผมใช้น้ำหอมผมเนี่ยน้ำหอมช่างสายล่านะฮะ ฉีดใส่เหยื่อแล้วผมเพื่อเป็นตัวเรียกให้หนูเข้าไวๆครับผมโอมาอยู่8หลังนะฮะ <laughs> ก็โอ้แต่เดินมาเนี่ยมองดูโอ้ห่างมากเลยอ่ะตั้งไกลครับผมเนี่ยไม่ค่อยมีตัวเลยหนูยังไม่ค่อยออกมาฮะเฉพาะฝั่งนี้นะผมหนูยังไม่ค่อยออกมาแต่เดี๋ยวสักอีกประมาณสักครึ่งเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะมีออกมาแล้วผมออกมาสำรวจหมายแล้วก็มาลองดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาลองดูด้วยกันว่ามันจะมีตัวไหม <laughs> ไปโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะผม ก็เดี๋ยวเราไปดูหนูด้วยกันนะฮะโหเมื่อวานนี้ <laughs> ไล่ดูหนูจนแบบว่า จนมืดเลยอะท่านผู้ชม โหไฟจะหาหมดครับผม สุดยอดอะมันแถวนี้มันหายากครับผมเนี่ยน้ำมันยังมีอยู่นะครับผม โอ้ไปแล้วเราไปดูด้วยเลยโอ้สรุปแล้วก็แต่กระดักหมดอยู่แล้ว <laughs> ดักใส่ดักใส่เอาอย่างเดียวเลย ไปไปไปดูเลยเดี๋ยวผมพาดูฮะ ไปเดี๋ยวเราเริ่มดูเลยนะตรงไหนเนาะเนี่ย ดักใส่ย้อนมาเลยนะ <laughs> ตรงนี้หลังมันยังมีน้ำอยู่นะเนี่ย เลยใส่ผมเห็นมีรอยตีนมั่งรอยกัดมั่งอะไรมั่งเลยใส่อย่างเดียวเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนั่นไงโอ้ยนั่น เป็นไง นี่ผมเห็นอ้าวรอยขี้มันอยู่ตรงนี้ไม่เอาให้เจอแล้วเอาตัวแรกเอาเลยหลังแรกเอาเลยโอ้โหมันต้องอย่างนี้ ไอ้น้ำหอมสายล่ามันต้องจัดการอย่างนี้ แหม เป็นไงครับเป็นไงครับ ขอชมตัวหน่อยขอชมตัวหน่อย นี่เมื่อคืนฝนตกด้วยวู้เนิ่นเป็นไงท่านผู้ชมตัวแรก แจ่มแจ๋ว <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดไปไปไปดูต่อ ตรงป่ายานี่เลยโอ้ ใช่ไหมเนี่ยใช่สิโอ้ดูลมลมมันแรงปิดเกลี้ยงเลย มองเห็นไหมอยู่ไหม ไหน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  นี่โอ้ยังอยู่ท่านผู้ชม <laughs> อยู่นั่นนะโอเคผมขอเก็บไว้อันนี้ หลังต่อไป ตรงนี้ผมเห็นมันมีรอยหน่อยๆเลยดักใส่เลยฮะโดนไหม เฮ้ยนู่นไงท่านผู้ชมโอ้ย
อะไรวะเนี่ย เอากลับเอาหนูไม่อยู่ท่านผู้ชม โอ้ มีรอยขนไหมเนี่ย โอ้ยมีท่านผู้ชม ว้าย ขนก็จุยกระจายเลยท่านผู้ชมไหม ไปดูต่อ มันมีตัวมันรูผมมองดูมันรูเก่าๆนะผมเลย ไม่มั่นใจลองใส่ไว้นะ เนาะเดี๋ยว นี่อ้าวเฮ้ยนี่ กระเด็นไหมเนี่ย อ้าวโอ้ยแหมตกใจนึกว่ากระเด็นเห็นสายอยู่นี่ยังไม่ลั่นยังไม่ลั่นเนี่ยไปเดี๋ยวผมกลับมาเก็บอันนี้ นู่น เจอแล้วเจอแล้วเผื่อมันจะมาอีกเป็นรอยหากินนะ เลยลองใส่ไว้ดู เผื่อฟุกเผื่อฟุกเป็นไงท่านผู้ชมดูดิ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยนั่นไงโอ้ยท่านผู้ชมเอาอีกแล้ว เฮ้ยนู่น กับผมกระเด็นไปอยู่ข้างล่างโอ้ยเฮ้ยอะไรอยู่เนี่ย ผมดักไว้นี่ตรงนี้ เดี๋ยว รอยขนมีไหม นี่ ขนน้อยๆอ่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่ แม่ เซ็งเป็ดเลยเอาอีกแล้ว <laughs> โอเคไป หนูมันย้ายมาอยู่ตรงนี้กันหรือเปล่าตรงนี้มันรกๆหน่อยนะ ลองดูท่านผู้ชมจัดไปจัดไป ดูที่เป็นไงเอาไหม เอาไหม เฮ้ยเอาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ย หลังรีวิว ไปเป็นอย่างนี้ไปได้ กดถ่ายหลุดเฉยเลยท่านผู้ชม หลุดครับผมไม่ได้เฉยเลยท่านผู้ชมโอ้ยไป โอ้โหท่านผู้ชมสรุปผลงานผมเนี่ยนะสรุปแล้ววันนี้ลั่นสี่ครับผม <laughs> ลั่นสี่ พลาด3ได้1ตัวผมโอ้ยเซ็งเลย ตัวที่ได้ก็ตัวสวยอยู่ฮะตัวประมาณไซส์ครึ่งโลฝ่าเลยผมไม่ถ้าได้ทั้งหมด4ตัวนี่แจ๋วเลย ไม่เป็นไร ก็ถือว่าหลุดแล้วหลุดไปครับผมก็ยังไงถ้าใครสนใจน้ำหอมดักหนู ก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม